สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม วันนี้นะครับทาง Bolt เขามีการอัปเดตสถานะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับแอปคนขับBoltนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอะไรนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับผมเข้ามาในหน้าแอปคนขับBoltนะครับ ก็จะเห็นตามที่อยู่ในหน้าจอขณะนี้เลยนะครับผม พอเรากดเข้ามาในหน้าจอในหน้าแอปคนขับBoltแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับสังเกตนะครับด้านบนนะครับผมอ่าตรงช่องของแผนที่นะครับ จะมีขีดสามขีดอยู่ด้านบนนะครับผมอ่าขีดสามขีดอยู่ด้านบนนะครับผมก็คือทาง Bolt เขามีการอ่าเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับปุ่มนี้นะครับผมอ่าเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามันคือปุ่มอะไรนะครับผมอ่ากดเข้าไปเลยนะครับอ๋อเขาก็จะบอกนะครับผมอ่าชื่อของเราแล้วก็รวมถึงช่องต่างๆนะครับผมรวบรวมมาไว้ตรงขีดสามขีดนี้ปุ่มเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องคะแนนคนขับ หรือว่าอัตราการยอมรับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับผมอ่ารวมถึงการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับผมตามที่เพื่อนๆอ่าได้เห็นในหน้าจอขณะนี้นะครับผมอ่าเขาก็จะรวบรวมมาไว้ตรงขีดสามขีดนี้ปุ่มเดียวนะครับผมถ้าเพื่อนๆต้องการอยากทราบนะครับอ่าหรือว่าอยากกดเข้าไปดูนะครับผมอ่าช่องรายได้หรือว่าช่องประวัติทริปนะครับอ่าก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับผมประวัติทริปก็คือนะครับผมอ่าประวัติการโดยสารของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะส่งผู้โดยสารเสร็จสิ้น หรือว่าผู้โดยสารยกเลิกยกเลิกงาน หรือว่าเรายกเลิกงานก็จะอยู่ในช่องของประวัติทริปนะครับผมอ่าแล้วก็รวมถึงแคมเปญรวมถึงการโดยสารที่กำหนดเวลาไว้นะครับ แล้วก็การสนับสนุนอะไรต่างๆนะครับผมเขาก็จะรวบรวมมาไว้ตรงขีดสามขีดนี้ปุ่มเดียวนะครับผมอ่าถามว่าถ้าเรานะครับอ่าถ้าเราแสดงออนไลน์หรือว่าเราเปิดให้บริการจะยังมีขีดสามขีดอยู่หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็ กดกลับนะครับผมอ่าแตะไปที่หน้าจอเขาก็จะ กลับเข้ามาในหน้าหลักตัวแอปคนขับBoltนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาแสดงออนไลน์พร้อมๆกันนะครับหรือว่าเปิดให้บริการสักครู่นะครับผมว่าจะมีขีดสามขีดเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ แล้วก็สไลด์แถบสีเขียวๆมาด้านขวามือนะครับ อ่าขีดสามขีดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเมื่อก่อนอาจจะเป็นรูปแว่นขยายนะครับที่เรากำหนดจุดหมายปลายทางแต่ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมอ่ามีการเปลี่ยนแปลงปุ่มนะครับ อ่ารวบรวมปุ่มต่างๆมาไว้ตรงขีดสามขีดนี้ปุ่มเดียวนะครับผม ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับทางBoltเขามีการอัปเดตสถานะก็มาแจ้งให้กับ เพื่อนๆที่ยังไม่รับทราบก็ได้รับทราบกันนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอ่อก่อนอื่นนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ทำการรับชมแล้วก็ กดติดตามช่อง ให้นะครับผม เออก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม อ่า อ่าเพิ่มเติมนะครับผมรูปแว่นขยายนะครับที่เคยมีอยู่ด้านบนนะครับผมเขาก็จะ ย้ายลงมาไว้ข้างๆตรงปุ่ม รูปรถยนต์นะครับผมไว้ด้านบนปุ่มรูปรถยนต์หรือว่า ปุ่ม การยอมรับอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม ปุ่มรถยนต์ก็คือปุ่ม การตอบรับอัตโนมัตินะครับผมสามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่อยาก ตอบรับอัตโนมัติเราก็ติ๊กนะครับผมไม่ให้มันเป็นสีนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับผม แค่นี้เราก็ ไม่ต้องการตอบรับอัตโนมัตินะครับผมอ่า ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม มาแจ้งข่าวสารให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ขอบคุณครับ